รองโฆษกอสส.ยืนยันคำสั่งอัยการยังฟ้อง บอสอยู่วิทยา ตามพยานหลักฐานใหม่ รองโฆษกอสส.ยันคำสั่งอัยการยังฟ้อง บอส ขับรถชนคนตายเสพโคเคนตามพยานหลักฐานใหม่ หลังมีการแชร์ข่าวเก่าสั่งไม่ฟ้อง หวั่นสังคมเข้าใจผิด เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 64 นายประยุทธ์เพชรคุณ รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด กล่าวถึงกรณีที่มีการเผยแพร่ข่าวและภาพบรรยายว่า รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการแถลงข่าวว่าพนักงานอัยการสั่งไม่ฟ้อง นายวรยุทธ์อยู่วิทยา ทุกข้อหาจนมีคนสอบถามเข้ามาจำนวนมาก จากการตรวจสอบพบว่าที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์เป็นข่าวเก่าในช่วงวันที่ 24 กรกฎาคม 63 ซึ่งในครั้งนั้น นายเนตรนาคสุขรองอาสาสมัครสั่งไม่ฟ้องคดี นายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด แต่ในปัจจุบันนี้ตนในฐานะคณะทำงานและเลขานุการผู้รับผิดชอบคดีนี้ ล่าสุดตามคำสั่งของสำนักงานอัยการสูงสุดที่มีนายอิทธิพรแก้วทิพย์ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาเป็นประธานคณะทำงานได้มีคำสั่งฟ้องนายวรยุทธ์ หรือบอสอยู่วิทยาในข้อหาเสพโคเคนและขับรถโดยประมาทชนผู้อื่นถึงแก่ความตายตามพยานหลักฐานใหม่ ซึ่งนายวรยุทธ์หลบหนีศาลอาญากรุงเทพใต้ได้ออกหมายจับขณะนี้อยู่ในขั้นตอนทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติติดเต้ ตามตัวมาให้พนักงานอัยการฟ้องต่อไป จึงอยากฝากเรื่องการแชร์ข่าวในลักษณะดังกล่าวต้องควรให้ความระมัดระวังเพราะอาจกระทบกับหลายหน่วยงานรวม ถึงทำให้สังคมเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนได้